ยินดีตอนทับทุกคนเขาสู่องควญไชแซนแนลตอนนี้เฮากัอยู่ที่กลางขัวข่าแม่น้ำของกันละวางเมืองปักเซกับเมืองพนท่องแล้วเฮากะมุ่งนาไปทางเมืองพ้นทองเพื่อที่จะไปเมืองจำปาซักนั่นเองเดี๋ยวเห็นผู้วออันนั้นเขาจะเอื่นนมาผู้สลาเป็นแลนด์มาร์คของเมืองปักเซเดชถ้าพู้ใด้ดีข่าวมาเที่ยวเมืองปักเซต้องได้ไปเิกินอยู่ที่ผู้สลาขึ้นไปทั้งผู้กับสีเหลียวเห็นวิวเมืองปากเซแล้วก็วิวเมืองพ้นท่องอยู่ทั้งผู้กับสีมีพระพุทธรูบ ทั้งองค์น้อยแล้วก็องค์ใหญ่สามารถไปกลับไปไหวได้เดี๋ยววันนี้สิพาไปย่างตลาดมากับน้องสาวเวาืออกาวโอ้โห <c oughs> คือสวยเห็นน้องคนจิตไปตลาดนี่เนาะมาเรื่องตลาด, <c oughs> ดส่ดสวงนี้ก็เขียนอาีิได้ อนาใหม่นาะแหละเนาะมีทังนุ่งทร้งมาสนบาเลยเมนกบสมรสานดูพบกเดี่ยงเน้ยปนกันในคาถาเมนจ้าเจ้าจักเก่าจีซีบก็ันใช่ไหมไปัเคเซียอะไรวะเฮ้ยจักบอล สามคือกันสาม,มอวลเป่เจ้าปา้าก็ทำไปหอดเทศตลาดกับพวเดียวเ,ออเออมื่กีเสียมองนีมองนีนองนสองมวนนี่เออสองมอมองนีก็สง่งเออซีปัญหาเออหาปัหาหาปัญห,หาออหาวเจีดเดือนึ้นเออึ้นนอนวุฒเีหาปัญหาส่วนนี้เงินวาดคืนนี้ยังก็คืนขาะาไปทำน้ม่นเขา,าก,ก็ขคืนคือกันนะน้ามันเออหน้มเฮ็ดปัวเขากห่วยเสืมาสั่นห่วยเงิ่นวาดคืนก็ว่าเออ ตัวเนาะตัวพ <c oughs> ันกันนี่อยู่มองนี้มองนี้เสียมองนั้นแล้วก็มาเสียมองนี้อีกพูดอะไรนี่เขาเมือเมื่อปากเซนี่ซนิซ้ำเสียเนาะขึ้นเมื่อทางปากซองกับเสียเมื่อจำわずักกับเสียหายใจกับเสียเออหายใจกับเสียหายใจกับเสียงเงื่อนกันดีอยู่ คไ่นี่เป็นไจังวาน่า,นาจะาอ,อะไรเคยเจ็ดพันเจ็ดพันห้าร้ย 7, <000. S 2> เจ็ดป็ดกระสเจ็ดพันหาหน้า<อ>าย มาพอดีว่าเขาเลิกตลาดเนาะว่าอยู่เลยเศรษฐกิจเป็นน้ำเฮาเป็นน้ำเศรษฐกิจหรือว่าเป็นน้ำเฮามาซาอ๋อแปลกแต่ว่าย่างกี่รอกันดิคนต้มตะไไม้ก็ต้นงไปซื้อคนใจต้เดตะไไม้แต่ร้ายได้สิพันปกติตลาดยู่นิคนเต็มอยู่เลยไม่ได้มันคข้ม ตมาหอตลาดแม่่ากะหายจอยยังเหลือตั้งต่มแม่่าขายหอยอันนี้ก็ซิเป็นหอยเซรีเขาจะต้มแล้วเขาจะกัแกะเอาตามันออกใส่ตำสวดตำหมวดตำปลาแซบขนาดที่หอยซเอรีนะเขาจะขายถุงหนึ่งซินแม่าว่าเป็นโล่คนนี้นี่นะ เนี่ยก็ยังมีแม่ค่าขายปลาอยู่อันนี้ก็ซิเมนปลาคอสงสัยว่ามันล่งดีโลงตอน้ำหนึ่งกับมีหนึ่งเดสามสี่พันขีมกับมแพงปนไดก็เลยว่าสื่อซอยแม่ค่ะซ้ำหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปตุ่มใส่มาขามหน่อยใส่ข้าแขยงแซ่บแต่ว่าปลาคอย่มนี่กับเพรามันคือส่วนแย่เกี่ยวเขาเด้ล่ะส่วนแย่เกี่ยวเขานี่ปลาคอมันกับซีมันแต่ว่าส่วนไหนกับแซบเมื่ไ่น่ะจ้า ก็มีหอยปากแดงน้ำหอยปากแดงนี่มันบริยูนามนีอันนี้มันอยู่ป่าอยู่แถวผู้มันสิออกสวงฝนลิ่ลินละนะเขาจะกับไปเก็บหายากอยู่ด้หอยปากแดงก็ไไ้อันนี้ก็บิโลหนึ่งเจ็ดสิบพันหนองสาวว่าอุ้ยถือถือก,ก็อยู่ในเมืองพันว่าแต่ว่าพันก็ซสื่อบ่ฮอดวลูกหรอกสื่อตั้งแต่สามสิบพันก็บกรไรหลาย,ลายตือเพราะว่าพ่นมากพ่นสิเมื่อเห็ดอบกินแต่ว่าเขากับ่มักบานไดหอยปากแดงกินได้อยู่แต่ว่ากับบุคืดอยากหรอก นี่เลยวิวโอ้โหจะเหวงโอ้โหบรรยากาศโคตรดีกีทอดบริมาโดนเดเออบรรยากาศคางทางอันนี้กนแกสิเมนหัวปลาคอดีสอดก็เลยว่าอเดี๋ยวมาแวะทายหูจักน้อยหนึ่งเนื่องจากว่าไปตลาดม่นมีคงขายเมฆ่าว่าก็จะหาเครื่องปลาของด่งบรได้เด็กก็เลยว่าว่ามีคนมาขายนั่นเองนะแต่ว่าก็ไดปลาคอมาสองโตแล้วก็ หอยปากแดงนำํำผักขีงเงี้ยงพรมเดี๋ยวสิเมื่อตมประคอกินแซ่บโอ้โหดีต่อใจขนาดจะเบิง่งขดงามเลยพูดไดทีได้มาเมื่อจะมาซักก็อย่าลืมมาแวะเด้ออยู่ขางทางเลยอยู่วานหัวประคอกบรรยากาศดีขนาดโอ้โหก็คือว่าแล้วเนาะอยู่ตลาด้านหน้าส่วนนายเขาจะมาหาเครื่องปลาของดงมาขายเด้อเราใหม่มันก็โป่งน้ำบรททันเนาะเออกบเขียดกับใย,ยน้ำบรททัน ก็เลยว่าเออโ้มีของขายจ้าบาสิผ้ามาหล่อบึงบรรยากาศอาหารบานหน้าแต่ว่าบบมีจ้าปลามันก็บอกขื้นปลาบอกขื้นกบบวใหญ่โนไม่บ so like ่ปงก็เลยว่าบ่มีของขายส่วนหลกยก็สีมีพวกผักแยง่งหอยกระปูส่วนนี้กระปูหินยั่งท่านเห็นเดี๋ยวอีพุ่นแหละท้าประมาณเดือน ชิปเดินชิปเอสกระปูหินน่ะสิดายกบกันน่ะสหลายอาจจะเป็นบางมือนั่นแหละเนาะผู้ใดสิหาได้คู่มือเออบางมือก็หาได้บางมือก็หาบ่ได้เด้ออหาได้คู่มือก็รวยเท่านั้นแล้วเะเอ๋เบบีมาพี่ก่อนเบบีโอ้โหพี่น้องโทรศัพท์มาษาไทยเป็นยังไงวิวงามวะ อุ้ยสวยสุดเนาะงามอีหลีบริเวมาโดนรู้สึกแบบว่าโอ้โหเขาก็หอมเนาะอยู่ภูเขาอลังการอเอาเซลฟี่ต่อบกวนแล้วเออบนทิกตอกกงจะเข้าอ้อคุ้มแก่การมาใช่ไหมเอโอโอ้โหอือทางเมืองนั้นกัสซิเมนเข้มของทางเมืองนี้กัสซิเมนเข้มหน้าเข้มหน้าแล้วก็เข้มผู้โอ้โห ยังสวยคนทั้งหลังอะนะชอบบรรยากาศแห่งการได้รำได้ไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจบรรยากาศเมื่อใดเนาะโอ้โหสดชื่นสวย <laughs> มือนี้กับมือไม่เห็นยังหรอกถ่ายไว้เดี๋ยวจิ้งโหน่สิหายไปอีกเดี๋ยวสิโจมคิดหอ,อดเลย <laughs> หายไปแล้วว่าสะควานคอยว่าสิไปแจง้งความคนหายบัดสัน <laughs> ยังบระตูยยังอยู่ถ่ <laughs> ายไปได้ลายเอฟซีบอกว่าถ่ายยังกับ่ายไปโลดอะ่ะโอเคได้จ้าเ <laughs> บื้องหน้าเขาไปเลยเต็มๆจ้า <laughs> อา่ะเดี๋ยวจิ้งหน่กับกราบแล้วมันสิมืดบ่ได้ยังได้นะฮะ <laughs> าอ,อากาศดีอยู่แล้วฝนกระตกเอาแถาว่าเด้อแม่บอกว่าฝนตกดินตั้งแต่เดือนสองเดือนอะก็แม่น่ะเนาะช่วงนี้มันจะดูฝนเด้อจะดูฝนกับประมาณสามเดือนมันก็ต้องตกสามเดือนเนาะสามเดือนสี่เดือนฝนกระตกนำนำอากาศดีอากาศด,าาดีไปเมื่อว่าเฮากลับบ้าน <c ười> มาพี่ให้เบื้องหน้าเนี่บัดนึงจะดำ เอาไ่วะนม้สวยๆขาวจุนพูนอยู่ท่านก็เขานี่เศร้าแหลวัดหน้าเหล่าข้าวลายเออเหลา้าไปเมื่อก่อนเด้อบางทืออาจสิใจปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เพราะว่ามีแนวสีทยี่แนว่บิงเลออมีแนวใส่บิงใส่เบิงกนาจคงนีแหละ เอาเบื้องนั้นมี่ยังเบื้องน่ะย่างไปเบื้องไปห้ามามเลยบอกเออไปย่างไปเบื้องเบื้องนะแขกกินเขาบอกคนคนเดียวคนเดียวทิศใต้แขกเจ้าเท่านะฮะมาฟรีเดียวน้องสาว่ามีแขกกินเขาอยู่แต่ว่าเล่าเนี่ยไ่ได้กินเขาอันแขกข้างก็ไปเบิ่งไปเบิ่งเขากินเขาข้าไปเบิ่งปากเบื้งเขาจิตก็ดี เไปกินวันดีพี่แต่ว่าไปจอบมึงเขากินเขาเนะาะงานละโอ้ยอ้าวน้ำค้องกับบุคคลไปได้โน้นและนะ้วเนาะน้ำข้องหวานที่กาแฟเด้ล <c oughs> ุงมาจอกไปตักโอ้ยข้วนตัดหญ้านนเาานาะเข้าไปถุงผสมไผ่เออเมนเป็นนักท่องเที่ยวนี่บรรยากาศแคมของสวย น้ำค้องกับโมมาปันได้แต่ว่าโมงามทอวิวทางหนาเนาะภูเขากับทงหน้าที่สุดจ้าโอ้โหไปเฮาเมื่อทายหูว่าจะหน่อยนับที่จกสาทำเลยดิเนาะผายอยู่เลือกกินเออแมนดีสอหัวประคอ กะบินเามานนอยู่ได้ฮึยออค้าอ้าอยู่ได้อ